อ่ะนะครับนักเรียนสี่เหลี่ยมต่อมาที่นักเรียนต้องรู้นะครับ นะ เราก็คือสี่เหลี่ยมรูปว่าวอย่างนี้ เขาบอกว่าสี่เหลี่ยมรูปว่าวเนี่ยด้านที่ติดกันหรือด้านที่ประชิดกันเนี่ยจะยาวเท่ากัน นะครับอันนี้เราเรียกว่าสี่เหลี่ยมรูปว่าว นะครับสี่เหลี่ยมรูปว่าว นะครับเป็นเหมือนรูปว่าวนะครับภาษาอังกฤษอาจจะเรียกว่า kite ว่าวก็ได้ นะครับ ด้านที่ประชิดกันเนี่ยจะยาวเท่ากันเราเรียกสี่เหลี่ยมรูปนี้ว่าสี่เหลี่ยมรูปว่าว โอเคไหม อ่ะ ต่อมา ต่อมานะครับ ต่อมาก็คือ สี่เหลี่ยมคางหมูนี่ข้อสอบชอบออก นักเรียนครับสี่เหลี่ยมคางหมูเนี่ยด้านที่ตรงเนี้ยเราเรียกว่าด้านคู่ขนานมันจะขนานกัน นะครับ นะอย่างเงี้ยเราเรียกว่าสี่เหลี่ยมคางหมู นะครับ สี่เหลี่ยมคางหมูเนี่ยนะครับด้านที่อยู่ตรงข้าม อืมไม่ใช่ฮะมันจะมีด้านคู่ขนาน สองด้านนี้เราเรียกว่าด้านคู่ขนาน ด้าน คู่ขนาน นะครับ มันอาจจะอยู่ในรูปแบบอย่างนี้ก็ได้อย่างนี้ก็เป็นคางหมูนะครับ โอเคไหมมันจะต้องมีด้านขนานกันหนึ่งคู่เนี่ยเราเรียกว่าสี่เหลี่ยมคางหมู นะครับ โอเคไหมนักเรียนนะ แล้วก็ แล้วก็สี่เหลี่ยมประเภทหนึ่งนะครับ ก็คือสี่เหลี่ยมใดๆอ่าสี่เหลี่ยมใดๆ ก็คือมันไม่ได้ อยู่ในฟอร์มนะ อันนี้สี่เหลี่ยมใดๆ เวลาเราจะหาพื้นที่เนี่ยเดี๋ยวเราจะรู้นะครับมันจะมีองค์ประกอบหนึ่งเส้นเนี้ย จะมีเส้นหนึ่งเราเรียกว่า เส้นทแยงมุม นะครับและจะมีเส้นที่ลากมาตั้งฉากกับเส้นทแยงมุม เราเรียกสองเส้นนี้ว่าเส้นกิ่งนะเราเรียกสองเส้นนี้ว่า เส้นกิ่งมันจะมีเส้นทแยงมุมแล้วก็จะมีเส้นกิ่ง นะครับนักเรียนอันนี้เราเรียกว่าสี่เหลี่ยมใดๆเพราะฉะนั้นสี่เหลี่ยมมีอะไรบ้างที่เรารู้จักนะครับก็คือสี่เหลี่ยมจัตุรัสสี่เหลี่ยมผืนผ้าสี่เหลี่ยมผืนผ้า ต่อมาก็เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้ากับสี่เหลี่ยมด้านขนานก็จะอยู่คล้ายๆกันนะครับแล้วก็สี่เหลี่ยมจัตุรัสกับสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนสี่เหลี่ยมรูปว่าว สี่เหลี่ยมคางหมูแล้วก็สี่เหลี่ยมใดๆนะครับ โอเคไหม นะครับนักเรียนเพราะเนี่ยก็คือประเภทของสี่เหลี่ยม นะครับเนี่ยก็คือประเภทของสี่เหลี่ยม นะครับนักเรียน โอเคนะ